รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดงานมหกรรมการแสดงซอพื้นบ้านล้านนา ในงานมหกรรมสุดยอดโอทอปล้านนา เพื่ออนุรักษ์ศิลปะซอพื้นบ้าน และฟื้นฟูภาษาไทย ภาษาถิ่น ภูมิปัญญาพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไป ผู้ต้องหาคดียาเสพติด เสียชีวิตปริศนาในห้องขัง สถานีตำรวจหางดงเจียงใหม่ หลังจับกุมพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนกว่า สองพัน เม็ด ด้านผู้บังคับการเจียงใหม่ ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
สนับสนุนข่าวโดย โรบินสัน Chiangmai หกสิบ ช่องรายการคุณภาพต้อง วี ที วี เคเบิลทีวีของคน Chiangmai
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ วี ที วี News ครับ ข่าวสารเพื่อชาว Chiangmai ต่าง วี ที วี เคเบิลที วี ของคน Chiangmai ปะกันเป็นประจำกู้วันยามแลงนะครับ วี ที วี News เฮามีข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัด Chiangmai แลงวันนี้ ผมปรัชญากันทวีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังคงมีหลายข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ ในจังหวัด Chiangmai ครับ เริ่มต้นมาพอประเด็นที่น่าสนใจผ่านตั้งหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนเคยนะครับ หน้าหนังสือพิมพ์ของ Chiangmai นิวครับ ฉบับนี้เป็นของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มีหลายข่าวที่น่าสนใจที่มีการนำมาขึ้นไว้ตั้งหน้าหนึ่งของ Chiangmai นิว ไปที่ข่าวแรกครับ วันนี้ ทุกภาคส่วนทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มีการจัดงานเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โดยส่วนกลางจัดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ส่วนภูมิภาคก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ อย่างข่าวนี้ที่จังหวัด Chiangmai ก็บอกครับว่าประกาศไม่โกงนะครับ จังหวัด Chiangmai ปลูกจิตสำนึกข้าราชการกู้คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัด Chiangmai นายสุริยะประสาทบัณฑิต ได้นำหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน สร้างจิตสำนึกฮื้อไทยบ่โกงนะครับ โดยมีการจัดพร้อมกับส่วนกลาง มีการลิงก์สัญญาณจากทำเนียบรัฐบาล ประกาศชัยยึดความยุติธรรม บ่กระทำบ่มีการกระทำที่โกงกินแผ่นดินบ่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้อู้กับทีมผู้สื่อข่าวทั้งหมด ก็ได้บอกนะครับว่าหลังจากมีการจัดกิจกรรมนี้เสร็จแล้วท่านได้มีการเปิดเผยครับว่าย้ำเพื่อเพิ่มการทำงานหากปะการทุจริตผิดพลาดสามารถที่จะต้องชี้แจงได้นะครับแต่หากทุจริตจะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดครับวันนี้ก็มีการประกาศเจตนารมณ์ของข้าราชการพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ไปที่จังหวัดแพร่พ่องครับ อาจารย์เทคนิคดังเครียดหนีท่วมนะครับแขวนคอลาโลกตามข่าวที่ได้โพสต์ไว้ค้ำประกันปรากฏว่าเปื้อนถูกเบี้ยวจบชีวิต คาบ้านพักครับตำรวจโรงพักกองเมืองแป้นะครับพร้อมกับหน่วยกู้ภัยได้นำศพของนายชุมพลแก่นเมืองอายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นอดีตอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคชื่อดังในจังหวัดแพร่ส่งไปกวดพิสูจน์หลังก่อเหตุครับใจเจือกไนล่อนมัดคอตัวเก่าตายคาบ้านพัก แล้วก็จากการรายงานนะครับบอกว่าเครียดที่ไปค้ำประกันเปื้อนกู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแล้วก็กู้สตังค์นอกระบบปรากฏว่าเปื้อนนั้นเบี้ยวบ่ยอมจ่ายสตังค์ภาระตึงหมดก็ตกมาอยู่ที่ตัวเก่าก็เลยกึดนักเลยตัดสินใจลาโลกนะครับ ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่อำเภอปางมะผ้าแล้วก็ทหารยับนายอนุรักษ์เผ่าพาณิชย์อายุสิบหกปีเป็นนายหน้ากว้านซื้อที่ดินโดยอ้างว่าตัวเก่าเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐรวบรวมรายชื่อบัตรประชาชนและก็ทะเบียนบ้านของราษฎรสวมรอยแล้วก็จ่ายสตังค์ชดเชยฮื้อให้ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรื่องของการทำงานด้านยาเสพติดครับพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์ผู้กำกับกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันนี้นะครับได้ร่วมกันยับนายจักรพงษ์ทรัพย์มงคลอยู่บ้านเลขที่สามร้อยสิบห้าหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับของกลางยาบ้าแห่มจำนวนสองร้อยเม็ดยับได้ขณะที่กำลังขับรถผ่านด่านกวดซึ่งตำรวจจราจรก็กำลังมีการตั้งด่านอยู่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจของหนังสือพิมพ์เจียงใหม่นิวครับกระเดี๋ยวยังกัจกรรมหนึ่งช่วงหน้าปิกมาติดตามการจัดกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เปิดเทอมวันแรกตีน้อยไม่มาอีกเหรอ
ก็คงหลอกรองเท้าเก่าของพี่มันไง
แล้วเสื้อนักเรียนล่ะ ก็ต้องของพี่
ไม่ใช่เสื้อพี่ เสื้อพ่อ
โอโม่ขาวเด่นไม่กลัวหมอง
สิ้นสุดการรอคอยเมื่อ วี ที วี Cable ที วี พร้อมขยายพื้นที่ให้บริการให้กับชาวเชียงใหม่ในพื้นที่อำเภอสันกำแพงตั้งแต่บริเวณสี่แยกบวกครกศิวิไลไปจนถึงแยกบ่อสร้าง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรับชมข่าวสารท้องถิ่น และรายการของคนเชียงใหม่ อีกทั้งสารพันบันเทิงครบครัน ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรา หกสิบ ช่องรายการคุณภาพเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นฟรีติดตั้ง หรือดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่
หิน ผมเนี่ยหิน
โอ้ยศูนย์อ่ะศูนย์อาน
โอ้ยอย่างกับอู้เนี่ยมันก็อู้สปาสเปดขนาดแบบนี้อู้อย่างกับอู้เนี่ย
จะปีกละ
ไอ้ไอ้อย่างมาซักลายพูดลายคุยอันน่ะมันบัลลอนะฮุกอ
ใครหูว่ากรรมเหล่านี้มีความหมายว่าอะหยังแล้วใจในสถานการณ์ในพ่องติดตามได้ในกำเมืองวลกรรมสองกรรมจะไปดีลืมเป็นคนเมืองก็ต้องอู้กำเมืองเป็นคนเหนือก็ต้องอนุรักษ์ภาษาเหนือไว้นะเจ้า
ดูได้แล้วเจ้า ดูได้แล้วนะเจ้า
ดูออนไลน์ได้แล้วนะเจ้า
ช่อง วี ที วี Channel ดูได้แล้วทั่วโลกผ่านสองช่องทางดังนี้ช่องทางแรกคลิกเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ วี ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ช่องทางที่สองเข้าชมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์บ็อกซ์ ดอท มี แค่นี้คุณก็จะได้รับชมข่าวสารสาระบันเทิงของช่อง วี ที วี Channel ได้อย่างง่ายๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมใดของโลกผ่านสองช่องทางแล้วเชียงใหม่จะอยู่ใกล้ๆคุณ
เปิดเทอมวันแรกตีน้อยไม่มาอีก
ก็คงหลอกรองเท้าเก่าของพี่มันไง
แล้วเสื้อโรงเรียนล่ะ ก็ต้องของพี่
ไม่ใช่เสื้อพี่ เสื้อพ่อ
โอโม่ขาวเด่นไม่กลัวหมอง
ปิกมาพอกอยข่าวกันต่อนะครับ ช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮามีการจัดงานมหกรรมล้านนาโอท็อปซึ่งการจัดงานนี้ก็ร่วมกันทุกภาคส่วนในการจัดงานหนึ่งในนั้นครับกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดงานมหกรรมขับซอปืนบ้านล้านนาในงานมหกรรมโอท็อปครับซึ่งการจัดงานนี้ในส่วนหนึ่งของการขับซอปืนบ้านล้านนาเพื่อจะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านการขับซอภาษาไทยและก็ภาษาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานมหกรรมการแสดงซอพื้นบ้านล้านนา โดยมีนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการแสดงซอพื้นบ้านล้านนา ซึ่งจัดในงานมหกรรมสุดยอดโอท็อปล้านนา จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ซึ่งงานดังกล่าวทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูภาษาไทยภาษาถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อที่จะให้ศิลปะเหล่านี้ครับได้คงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนไปบปก็ยังจะเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้านนำทุนทางวัฒนธรรมมาเสริมรายได้สืบทอดวัฒนธรรมโดยงานดังกล่าวจะมีการนำคณะจ้างซอจาก แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนมาแสดงตลอดระยะเวลาการจัดงานโดยงานนี้จะจัดขึ้นวันพุธเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับคือวันที่ เก้า มิถุนายนโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้ตั้งสนับสนุนการแสดงพื้นบ้านด้วยการรวบรวมรายชื่อจ้างซอกู้คณะซึ่งมีนักกว่า สามร้อย คณะทั่วประเทศพร้อมมีที่อยู่และราคาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ติดต่อสำหรับคนที่สนใจโดยตรงนอกจากนี้ก็ยังมีการขับกล่อมซอพื้นบ้านล้านนาซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ยังคงอยู่โดยมีการเชิญศิลปินแห่งชาติศิลปินจ้างซอและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องจากทุกฝ่ายทุกฝ่ายจาก แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนตึงหมดมาร่วมการแสดงขับซอเพื่อเป็นการเผยแพร่และก็ให้นักท่องเที่ยวประชาชนที่มาแอวงานตลอดระยะเวลาการจัดงานได้ม่วนกับการฟังซอพื้นบ้านล้านนาตัวย ทางด้านของการท่องเที่ยวพ่องครับโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานนะครับมนต์เสน่ห์ของชาติพันธุ์ในงานมหกรรมสุดยอดโอท็อปล้านนาเพื่อเป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานเปิดงาน มนต์เสน่ห์ของชาติพันธุ์ภายในงานมหกรรมสุดยอดโอท็อปล้านนาซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาและก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อหันความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่มีเสน่ห์โดยจังหวัดเชียงใหม่มีนักถึงกว่า สิบเก้า ชาติพันธุ์ แล้วก็ที่สำคัญครับแต่ละชาติพันธุ์นั้นก็จะมีวิถีชีวิตที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นมีความสวยงามมีเสน่ห์น่าค้นหาสัมผัสและก็เฮียนฮู้พร้อมกันนี้ก็ยังเป็นการสร้างประสบการณ์ในการท่องเที่ยวขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่าและก็เป็นการพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันด้านท่องเที่ยวรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยกิจกรรมภายในงานครับก็มีการแสดงข้อมูลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่ามีการขายสินค้าและบริการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชนเผ่ากิจกรรมการแสดงบนเวทีของชุมชนชาติพันธุ์ ก็เชิญชวนไปแอลกอยงานนี้กันได้นะครับซึ่งในการจัดงานมหกรรมสุดยอดโอท็อปล้านนาเอ็กซ์โปนั้นในงานนี้ก็จะมีการรวมการจัดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการจัดงานแล้วนะครับไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกว่าททท.ภาคเหนือสำนักงานเชียงใหม่ได้มีการจัดงานเพื่อเป็นการส่งเสริมในช่วงหน้าฝนนี้ให้มีความคึกคักในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวและก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจโดยมีการจัดงานล้านนาหันษาหน้าฝนครับ วันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ได้มีการจัดงานจัดกิจกรรมคาราวานหันษาล้านนาหน้าฝนโดยมีการใช้เส้นทางสายเชียงใหม่ละปูนผ่านอำเภอลี้ลำปางผ่านอำเภอเถินทั้งนี้ครับกิจกรรมดังกล่าวก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลากหลายสไตล์ทั้งทางธรรมชาติวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆเพื่อเกิดความโดดเด่นโดยในช่วงหน้าฝนของจังหวัดเชียงใหม่ละปูนลำปางในช่วงวันธรรมดาของหน้าฝนก็ว่า Green Season โดยการจัดคาราวานเตอร์นี้ครับก็มีคาราวานรถตีเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ห้าสิบ กันโดยก็เริ่มตั้งแต่บริเวณศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เดินทางไปสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดละปูนแล้วก็เดินทางต่อไปยังที่ ทางด้านของวัดบ้านปางอำเภอลี้จังหวัดละปูนซึ่งเป็นบ้านเกิดของครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาเพื่อเข้าร่วมพิธีสืบชะตาหลวงโดยพระครูพินัยอภินันโทเจ้าอาวาสวัดบ้านปาง ต่อจากนั้นขบวนแรลลี่นะครับก็ได้เดินทางสู่อำเภอเทินจังหวัดลำปางได้เข้าพอกอยแล้วก็เลือกซื้อเครื่องประดับที่แหล่งเจรไนแก้วโป่งขามแห่งเดียวของประเทศไทยนอกจากนี้ก็ยังมีการเลี้ยงต้อนรับแม่แรงนะครับในรูปแบบของการมั่วครัวหอมณกาดกองต้าจังหวัดลำปางพร้อมกันนี้ผู้ที่เข้าร่วมคาราวานก็ยังได้มั่วแล้วก็ลุ้นรับรางวัลแหมจัดนักกันเลยนะครับโดยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่คุณวิสุทธิ์บัวชุมได้อู้ว่ากิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการสร้างกระบวนการฮับฮูการกระตุ้นการท่องเที่ยวสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติหันมาแอวในช่วงหน้าฝนหนักขึ้นแล้วก็ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจในช่วง